ที่ฉันจะลองไปหานาฬิกาเรือนนั้น อืม นั่นไง ก็อยู่ในลิ้นชักที่ฉันบอกท่านไงคะ ฉันเปิดดูแล้วแต่ไม่เจอ ผู้ช่วยกู้คงซ่อนดีเกินไปมั้ง ไอ้คนกวนบาทา แม้แต่จะเอามือลงไปควานหาสักนิดก็ไม่ทำสรุปคนที่ผิดคือฉัน ทีหน้าทีหลังฉันจะระวังให้ดีค่ะ ท่านผู้บัญชาการยังต้องการอะไรอีกไหมคะ ตารางโปรแกรม ประธานสหพันธ์ต้องการเปิดสถานีขนส่งบนดาวซือฝู ฉันกำลังเดินทางไปทำธุรกิจที่นั่น ผู้ช่วยกู้ไปกับฉันด้วย ฉันกำลังลาพักร้อนนะคะ ลาพักร้อน มีอะไร เร็วๆนี้หน่วยงานอวกาศตรวจสอบพบว่ากองเรือรบของนายเข้ามาในเขตเมืองอัน มันเป็นความจริงหรือเปล่า จริง ฉันต้องการคำอธิบายที่มีเหตุผล ท่านเองก็ให้คนในกรมทหารปิดบังช่วงเวลาอ่อนไหวของผมด้วย ไม่ใช่เหรอ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงที่อยู่กับผมคืนนั้นเป็นใครกันแน่ ถึงได้คุ้มค่ากับการที่ท่านดยุคพยายามปิดบังไว้ อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง รอนแค่ผู้หญิงที่ไม่สำคัญนายไม่จำเป็นต้องเมา มากวนใจนะ ผู้หญิงที่ไม่สำคัญเหรอ อ๋อ ฉันไม่สามารถสื่อสารกับ คุณลูกชายที่ดื้อรั้นอย่างนายได้จริงๆ ผู้ช่วยกู้อยู่ตรงนั้นไหม บอกให้เธอมาพูดสายหน่อย ตายแล้วความซวยมาถึงฉันแล้ว ทั้งๆที่คนทำผิดคือเขาแต่ยังจะมีหน้ามามองที่ฉันอีกเหรอ ไม่อยากรับใช่ไหม ให้ตายเถอะ ความน่ารักเป็นเพียง ผ้าปลอกตานะ บอสหน้าต่อยที่อยู่ตรงหน้าของความจริง มีอะไรผมรับผิดเอง จะไปคุยกับเธอทำไม แค่นี้ล่ะ นับว่ามีจิตใจดีอยู่บ้าง ติ๊ดติ๊ด ดยุกโทรมา เอามานี่ ฉันจะช่วยกดวางให้ เห็นว่าฉันยังตายเร็วไม่พอใช่ไหมฮะ ผู้ช่วยกู้ เหตุผลที่ฉันเลือกให้เธออยู่กับอิงยูนั่นเป็นความสามารถในการทำงานพิเศษของเธอ ฉันหวังว่าเธอจะรับผิดชอบงานของเธอได้นะ ในยุคอิง ครั้งนี้เธอทำงานยังไงกัน ฉันจะพยายามค่ะ ไม่ใช่จะพยายาม เธอต้องทำให้เขาทำตัวเหมือนคนปกติให้ได้นี่ เธอคิดอะไรอยู่กันแน่ ฉัน ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าคนสารเลวคนนี้คิดอะไรอยู่ ฉันไม่อยากเห็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งนะ เฮ้ย ผู้บัญชาการอิงยังจะกล้ายิ้มอีกเหรอคะ ฉันทำให้ผู้ช่วยกู้เดือดร้อนไปด้วยเลย ดูไม่ออกเลยว่าผู้บัญชาการอิงกำลังสื่อความหมายขอโทษฉันอย่างจริงใจ งั้นเหรอ แล้วต้องแบบไหนถึงจะจริงใจ อย่างน้อยๆก็ต้องขึ้นเงินเดือน ถูกผู้บัญชาการลากตัวกลับมาทำงานในขณะที่ลาพักร้อนอยู่ การขอขึ้นเงินเดือนคงไม่ได้เกินไปหรอกนะ ก่อนที่ผู้ช่วยกู้ลาพักร้อน แน่ใจแล้วว่าได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยและส่งต่องานแล้ว มั่นใจแน่นอนสิคะ อ๋อ งั้นผู้ช่วยกู้ก็บอกฉันมาว่า ผู้หญิงคืนนั้น ที่ฉันให้เธอไปสืบตัวมาได้เรื่องหรือยังล่ะ จริงๆเลย เรากำลังคุยขึ้นเรื่องขึ้นเงินเดือนไม่ใช่หรือไง คุยกันอยู่ดีๆทำไมวนกลับมาเรื่องช่วงเวลาอ่อนไหวอีกแล้วล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่างานผู้ช่วยกู้ยังไม่เสร็จเลย ไม่ใช่ค่ะ ผู้บัญชาการเองฟังฉันก่อน เอางี้แล้วกัน ฉันจะให้โอกาสผู้ช่วยกู้ในการลบล้างความผิดที่ได้กระทำ ผู้ช่วยกู้ต้องไปดาวซือหูกับฉัน แล้วเมื่อกลับมาเราค่อยมาคุยเรื่องขึ้นเงินเดือนกันอีกที สบายใจได้ ฉันไม่เอาเปรียบผู้ช่วยกู้แน่นอน เวยเวยเพิ่งลาพักร้อนมาหยกๆทำไมกลับไปที่กองบัญชาการทหารเสียแล้วล่ะ นายลูกบอกว่าครั้งนี้ลูกมีวันหยุดสามวันไม่ใช่เหรอ อ่ะ เอาไว้หนูจะ หาเวลากลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อีกนะคะ รู้สึกคล้ายจุกอก พูดอะไรไม่ออกเพราะว่าแม้ว่าที่เขาให้มามันมากมายจริงๆ เอาเถอะถ้างั้นครั้งหน้าก็ขอวันหยุดยาวๆหน่อยนะ ค่ะแม่แน่นอนเถอะ ครั้งหน้ากลับมาลูกต้องไปเดินช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าถนนดาวกับแม่นะ ได้เลยค่ะ ครั้งหน้ากลับมาคุณพ่อรอสอนลูกทำอาหารลองผลการวิจัยล่าสุดของเขาด้วย อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็กลับมาครั้งหน้าปู่ของลูกก็รอเล่นเกมหมากรุกกับลูกสักสองสามเกมด้วยนะ อ๋อค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ หนูไปทำงานแล้วนะคะ แม่คะพ่อกับแม่ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ เจอครั้งหน้านะคะ รักพ่อกับแม่นะคะ ช่วยกู้ปลอบใจคนเก่งเหมือนกัน ไปกันเถอะ ผู้บัญชาการอิงรบกวนรอสักครู่ค่ะ อยากทราบท่านทราบตำแหน่งร้านอาหารฉันไปในวันนี้ได้ยังไง ก็ให้สมองปัญญาตรวจสอบไง ต่อไปฉันไม่อนุญาตให้ผู้บัญชาการใช้สิทธิในการตรวจสอบกำหนดการเดินทางส่วนตัวของฉันอีก เราก็ถอยคนละก้าว ผู้ช่วยกู้ต้องรับรองว่าต่อไปจะไม่พลาดรับสายฉันอีกนะ ฉันจะรับปากผู้ช่วยกู้ อ๋อได้ ดาวซือฝู มิชชั่นแมนชั่น อินคิวบัสต้องมีการกำหนดเวลาในการกินผลปีศาจเป็นประจำ เพื่อเสริมพลังงานคริสตัลในร่างกายของเขา โชคดีที่พื้นดินที่นี่สามารถปลูกผลไม้ได้ สภาพแวดล้อมได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่มีอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้สามารถเข้าพักได้อย่างสบายใจ เวลาปัจจุบันก็คือ เก้านาฬิกา โหมดทำความร้อนของห้องน้ำเปิดอยู่ คาดว่าอีกสิบนาที ผู้บัญชาการจะอาบน้ำเสร็จได้ทันเวลา โอเค ความร้อนของน้ำพอดีแล้ว ผู้ช่วยกู้ คะมาได้เวลาพอดี ฉันกำลังแจ้งท่านว่าสามารถอาบน้ำได้แล้ว <coughs> ผู้ช่วยกู้ ยืนขึ้นก่อนหืมเอาล่ะ เธอไปได้แล้วนะ ฝันดี เป็นอะไรกับฉันอีกล่ะเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เฮ้ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ในที่สุดก็ได้เอนกายลงสักที ใครอีกล่ะ ผู้ช่วยกู้ ในห้องฉันมีแมลง ค่ำมืดดึกดื่นมาเพื่อแค่เนี้ย แล้วก็มาแจ้งให้ฉันทราบเนี่ยนะอ๋อเดี๋ยวนะ ผมไม่ใช่ว่า เขากลัว